จบไปแล
จบไปแล้
้
ว
ว
เป็นอีก อี พี หนึ่งที่รู้สึกว่ากลมกล่อมนะ
อ่าก็ชอบก็ชอบนะยังชอบ
ชอบนะ
ใช
อยู่
ใช่
่
กับ อีพีนี้
รู้สึกว่ารู้สึกว่าพักหลังๆเนี่ยกราฟเริ่มขึ้นแล้ว
อืมอืมอืม
จากที่จากที่อย่างนี้แรกๆมาอย่างนี้ แล้วก็ดิ่งอย่างนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้น
มันเป็นลุ่มๆดอนๆในตอนแรกๆหน่อยหนึ่ง
ใช่ใช่ตอนนี้
อืม
ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่ากราฟค่อนค่อนข้างพุ่งขึ้นนะ
เออมันเข้ารูปเข้ารอยไงทุกคนมันมันเป็นไปในแบบที่รู้สึกว่าเออมันควรจะเป็นนะมันควรจะเดินไปในเวนี้นะอะไรแบบนี้
ใช่ และมันและเราเรารู้สึกเข้าใจมากเลยนะว่าเหตุผลของตัวละครที่
อืม อืม
ที่เขาตัดสินในการในในการตัดสินใจหรือว่าในการเลือกเส้นทางอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเห็นเห็นด้วยกับ make sense กับตัวละครที่แต่ละตัวที่เลือกในหนทางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืมอืม อืมอืม อืม make make sense อยู่ เออของใน อี พี นี้
ทุกคนมีสติ
ใช่
อืม
ในการดำเนินชีวิตอย่าง
ใช
จริง
่
นี้ดีกว่า ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรใดๆก็ตาม แต่ว่าก็ยังทำในสิ่งที่มันถูกต้องอ่ะ
จริง
อืมอืม
เนาะแล้วเหมือนกับว่าแล้วเหมือนกับว่าอย่างอย่างอย่างคู่หลักของเราเนี่ยตัวปีแสงกับตัวกวีเนี่ย
อืม อืม
เรารู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยพอเวลามาอยู่ด้วยกันอะเหมือนจะเป็นคนเติมอะไรบางอย่างให้มันพอดีกันอะ
อืม
นึกออกไหม
มีสติเนาะแบบเหมือนบางอย่างมันกวีมันก็ด้วยความที่มันผ่านเข้าไปเห็นอนาคตด้วยความหลายรอบแล้วอะก็จะแพนิคมาตลอดว่าแบบ
จริงจริง ใช่ เขาก็คิดมากเออใช่จะเป็นแบบคิด
อืม
เออ
เยอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
แล้ว ใช่แล้ว
choice ทำไมถึงสุดท้ายแล้วคนรอบข้างมันก็ยังไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเขาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาตัดสินใจคบกับปีแสงเพื่อหวังว่าทุกอย่างมันจะ
อืมปีแสง คลี่คลาย
คลี่คลาย
เออราบรื่น
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาตั้งใจมัน
ใช
เออเออเออ
มันกลับ่ไปเป็นเหมือนกับที่เขารู้มาว่าแต่ชีวิตแต่ละคนมันจะพังทลายใช่ไหม
เออ ต้อง
เขาก็เลยรู้สึกอ้าว
กังวล
กังวล
อืม
ใช่ว่าแบบมันจะดีแค่เราเหรอทำไมคนรอบข้างดู
ที่เราหวังดีแล้วมันไม่เห็นดีเหมือนอย่างที่เราคิดเลย
เออยังไม่ยังไม่ work เลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเพราะว่าเขาเห็นในในภาพในอนาคตเนอะที่มันเป็นแบบนั้นแต่ว่าใน
ใช่
อี พี เนี้ยเรารู้สึกว่าเออ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันมันไม่ได้เป็นอย่าง
มัน
ใช่
นั้นไง
make sense มากนะ
มันไม่ได้มันไม่ได้จะดูเดินทางในทิศทางที่แบบที่กวีคิดที่เห็นใน
อืม
ใช่
อนาคตอะไรเงี้ยอย่างตัวแพรเองเขาก็จริงๆเขาเป็นคนที่สวยเก่งและและมีสติอะในในความคิดเรานะ
อืม
อืม
อย่างใน อี พี เนี้ยแพรก็คือถึงแม้จะรู้จักน็อตแต่ว่าตอนท้ายที่สุดเขาก็คือไปบอกน็อตว่าเออไม่ควรเอาเรื่องนี้ไปพูด
ใช
อื
่
นะเพราะว่าเออเขาเป็นเพื่อนเราไม่ใช่หรอไม่อยากให้เอาไปพูด
มแล้วก็
และเขา
ต่อ
ก็ไม่ได้คิดกับน็อตแบบนั้น
เออใช่แล้วเขาก็มี
แล้วก็
ซื่อสัตย์ในความรู้สึกของตัวเองเหมือนกัน
แล้วก็ชอบด้วยที่ว่าเขาอะเลือกที่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้แล้วแต่เขาขอไปฟังจากปากของ
อ่ะใช่
เออเออเขา
ของปี
ปี
ปี
แสง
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 จริงๆอีกทีหนึ่งอะรู้สึกว่านั่นแหละมันมันคือความน่ารักของแพรใหม่ที่ที่
อืมอืม อืม
ตัวละครเลือกที่จะตัดสินใจไปหาปีแสงแล้วก็ไปคุยไปเหมือนแบบไปเปิดใจคุยกันเลย
อืม เอ่อในฐานะที่เป็นเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กอะไรแบบ
เพื่อนกันใช่
เพราะว่าก็เขาเรียกนะหวังดีกับเพื่อนจริงๆอ่ะเป็น
เนี้ยในเออกล้าพูด ใช่
อืม
เพื่อนเขาจริง
เนอะคือแบบเออดีชอบชอบตรงประโยคที่แบบเออเขาไม่เคยมีอะไรปิดบังกันเลยนะเพราะฉะนั้น
ๆอืม
ใช่
เอออย่าปิดบังเราเรื่องนี้ได้ไหม
ขนาดกับพ่อยังไม่ได้พูดขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นน่ะ
เออใช่
เรากับเธออะถือว่าเออบอกกันมาเลยสุดท้ายก็บอกกันไปแล้วรู้สึกว่าเนี่ย
บอกกันเออ
อืม
แพลนน่ารักตรงที่เลือกที่จะมาหาปีแสงมาคุยกันมามา
อืม ต้อง
ไม่ได้เชื่ออยู่แบบเออ
รับฟังไม่ได้คือไม่ได้รับฟังแต่นอนแล้วก็เชื่อแล้วก็ตีโพยตีพายไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันเออแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ชอบปีแสงเหมือนกันที่แบบเออกูโกหกแพ้ไม่ได้เขาก็เลือกที่จะพูดกับเพื่อนเขาตรงๆเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย
ใช่อันเนี้ย ใช่
เพราะแพรก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบเป็นเพื่อนที่ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมล่ะ
ซึ่งเออดีมาก ใช่ใช่
ใช่ และอีกสิ่งหนึ่งพอตอนที่พูดบอกว่าเราโกหกแพ้ไม่ได้แล้วตัวของกวีก็ยอมรับแล้วก็แล้ว
ใช่
ไม่ได้โกรธเนาะ
ก็ไม่ได้โกรธ
เออจริงดีที่เขาก็ไม่ได้แบบไปตีกันเอง
ดีอ่ะ
เออ
ระหว่างตัวกวีกับปีแสงอะไรเงี้ยเออเขาก็
พี่ชอบไดอะล็อกตรงอะไรนะดาดฟ้าเนาะดีเนาะ
ค่อนข้างจะคุยกัน
ตอนสุดท้ายใช่ไหม
เออตรงตรงแบบระเบียง
เออว่าแบบ
เออ
ของห้องปีแสง
มันคงมีอะไรหลายๆอย่างที่ตัวกวีมันกังวลแล้วปีแสงก็พยายามที่จะแบบ
เออ
บอกว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันเรามันเราสองคนมันจะจับมือผ่านไปได้ด้วยกันเนี่ย
ใช่ เนาะแม้ว่าต่อไปจะมีปัญหาอะไรก็แบบเอออยากให้
ใช่ อยู่ด้วยข้างกันไป
เออเราเชื่อมั่นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
จับมือกันไว้
อืม
น่ะเรารู้สึกเนาะว่ามันมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยอย่าง อี พี นี้มันก็ว้าวเหมือนกันนะหลายๆอย่างอย่างตัวขวัญน็อตอะไรอย่างเงี้ย
มันมัน มัน มันแบบมันเฉลยอะไรหลายๆอย่างที่
เออ
เหมือนวงกลมมันจะมาบรรจบกันในสิ่งที่
เราแบบ
อีพี
อืม
ก่อนๆสอง อี พีแล้วมัน
ใช่ใช่
ใช่อันนี้มัน
มันเอ๊ะ
อย่าง
ก็ดู
มาจากไหนอะไรเงี้ย
ดู
อันเนี้ยคือ
ตอบโจทย์อะไรบางอย่าง
คือเราคนดูอย่างคนดูอย่างเราอะรับรู้แค่ว่าในอนาคตเหมือนขวัญกับ
อืม
Not มี something
ขวัญกับน็อตมี something กันถูกไหม่แต่เราไม่รู้ว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเขาเคย
ใช เป็นอะไรยังไง
มันมีอะไรยังไงกัน
แบบว่า friend with benefit มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่าใช่ ใช่
ตกลงกันว่าจะแบบไม่ผูกมัดแต่วันหนึ่งที่ต่างฝ่ายเจอคนที่รู้สึกว่าใช่ก็จะยอมสละไปแต่อันเนี้ย
ถูกต้อง
ก็เข้าใจมุมขวัญนะคือมันเป็นคนใกล้ตัวนึกออกปะ
อืมมันใกล้ไปมันใกล้
อืม
มันใกล้ไปอ่ะ
มาก
ใช่มันใกล้ไปแต่ว่าถามว่าตัวน็อตมันผิดไหม
ไม่ผิดมันก็ไม่
ๆไม่
เออมันก็
ผิด
ผิด
ไม่ผิดถูกต้องเพราะว่าก็ความ friend with เนาะมันก็คือพออีกคนนึงรู้สึกมากกว่า
มันก็จะลำบาก
เออใช่มันก็ความสัมพันธ์มันก็ลำบากเนาะแล้วก็แต่ว่าไอ้น็อตมันก็ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองจริงๆแหละเออมันก็ไม่ได้ไปหลอกมันไม่ได้เลี้ยงไข้ขวัญนะ
เออใช่มันก็ถึงมันจะขวานผ่าซากแต่มันก็ไม่ได้ไปหลอกต่อเออ
ใช
นึกออกไหมว่า
่
ว่าแบบ
จะกลับมาคบกันนะเดี๋ยวไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวกลับมาหรืออะไรใดๆมันก็มันก็บอกไปตรงๆว่าเราคงพัฒนาไปกว่านี้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้รู้สึกกับขวัญมากขนาดนั้นแต่คนที่มันรู้สึกด้วยจริงๆก็คือแพรไหม
ใช่ ใช่ คือแพ้ไหม
ไหน
เขาก็เลยเลือกที่อ่ะจะไปหาแพรไหมแต่พอไปเจอแพรไหมปุ๊บทุกๆอย่างมันก็คลี่คลายไปอีกแบบนึงเพราะจริงๆแล้วแพรไหมก็ไม่
จริง
เขาไม่เออ
ได้รู้สึกกับคุณแบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่น็อตต้องยอมรับแต่ในฐานะที่แบบว่าจะกลับมาคบกับขวัญไหมหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างกับขวัญมันจะเป็นยังไงอันเนี้ยก็คือไม่มีใครตอบได้เนาะ
ใช่
ใช่
ว่ามันจะเป็นยังไงก็อันนี้มันก็เป็นเรื่องของแบบคนสองคนและอนาคตต่อต่อไปอะไร
อนาคตจริง
จริง
เงี้ยแต่คิดว่า ทิศทางของตัวละครความสัมพันธ์ต่างๆเราว่ามันไม่ซ้ำกับอนาคตที่เห็นแน่นอนอะ
ใช่มันมันน่าจะไปในทางที่ที่ค่อนข้างที่จะดี
ที่
ใช่เรา
กว่า
ที่ดีที่ถูก
ว่ามันดีขึ้นอะ
ที่เราเห็นเออใช่
ต้อง เนาะ
อืมชอบ
ชอบนะมันรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วมันแล้วมันค่อนข้างที่จะกลมกล่อมในเส้นของ
อืม
วิถีชีวิตของตัวละครทุกตัวคือมันมีทางออกที่มันค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลแล้วก็เป็นไปใน
ไม่ได้ดราม่าไปเกินไป
เออแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ยัดเยียดให้มันรู้สึกว่าจะต้องยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เออ
อ่าถูกต้อง
น่ะคือ มันมันมีเหตุและมีผลที่มันสอดคล้องแล้วมันส่งผลให้แต่ละตัวละครประสบพบเจอกับ
ทุกคนอืม
อ่า
สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอย่างเงี้ย
จริง
ก็พยายามให้มันปล่อยให้มันดำเนิน
เออ ใช่
จริง
ไป
ระหว่างแพรไหมกับกวีเองอะจริงๆเราก็เข้าใจนะเพราะว่าเออในเมื่อรับฟังมาจากปีแสงแล้วเราเราแพรไหมก็คงจะต้องไปตก
พอแล้วอ่ะ
อืม
ตะกอนอะไรบางอย่างก่อนก็เออกับกับกวีก็คือเราอย่าเพิ่งคุยกันดีกว่าอะไรแบบ
ใช่ มันเป็น bad day ของแพรใหม่เหมือนกันนะวันนั้นนะ
เนี้ย เออ
ตั้งแต่เช้าแม่
คือตั้งแต่เรื่องแม อะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่แพรใหม่บอกว่าพอแล้วอะรู้สึกว่ามันก็คือก็นั่นแหละ
อืม อืม วันนี้กูสุดยอด
มันรับอะไรไม่ได้ต่อไป
รับอะไรไม่ได้แล้วพอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวค่อยไว้คุยกันวันอื่นนะ
เออคืออย่าอย่าให้ฉันรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้เลยฉันขอพักก่อนเธอก็ไปของเธอฉันจะไปของฉันอย่ามาไอ้นั่นเกี่ยวกับฉัน
อืม อืมเออ
ถึงแม้ว่ารู้แหละว่าอยากจะเคลียร์อยากจะปรับความเข้าใจกันแต่ก็
อืมอืม
ไม่ใช่วันนี้
ใช่
นึกออกไหมบางทีน่ะมันการที่เราแบบว่าการเจออะไรมาหนักๆเจออะไรมามากๆหรือที่มัน
อืม
too much เกินไปอ่ะ
อืม
มันก็จะไม่ได้ส่งผลดีหรือบางทีเนี่ยการที่เราจะจะต้องบอกวันนี้นะบอกเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่
อืมอืม
timing ที่เหมาะสมแล้วมันต้องแบบ
ใช่
timing ของการบอกการเกริ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูว่ามันจะต้องเป็นช่วงเวลาไหนอะไรยัง
อืม
อืมอืม
ไงซึ่งเรารู้สึกว่าเออดีแล้วที่แพรใหม่ที่จะหนีออกไปไม่ไม่มาไม่ต้องไม่ต้องมาให้กวีพูดกับ
เออ
อืม
สิ่งที่เขาอยากจะบอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งซึ่งในอนาคตเราว่ามันมันก็คงมีเวที่เขาได้คุยกันแหละได้เคลียร์กันแหละแต่แบบเออก็คืออย่างที่เต้ยว่าก็คือมันคงยังไม่ใช่ตอนนี้สำหรับแพรไหมจริงๆมันแบบหลายเรื่องอะไรอย่างงี้เนาะส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแม่เออที่แพรไหมพูดอะไรเงี้ย
อืมอืม พักก่อนพักก่อน
เราเข้าใจแหละเข้าใจแหละ
เข้าใจมากเลยเนาะ
เข้าใจเข้าใจ
เข้า
เออ
เข้าใจทุกคนแหละตั้งแต่
ดี
แม่
พ่อแม่ตัวแพรไหมอะไรอย่างเงี้ย
แม่แพรใหม่
อืม
เนาะ
แต่ละคนก็คือมีเหตุผล
มีความ
ของตัวเองด้วยอะ
คับข้องใจของตัวเอง
เออ
คือเราเราก็เข้าใจนะอ่ะสมมติแบบแบบตัดตัดแพรไหมคนพ่อกับแม่สมมติว่าอ่ะพ่อกับแม่เขาไลฟ์สไตล์คนละขั้วเลยพ่อเป็นหมอแม่เป็นศิลปินถูกไหม
อืม อืม
วันหนึ่งเขามารักกันแล้วอะแต่ว่าพอมันพอมันมารักกันมันสร้างครอบครัวมันมีสถานะมีพันธะอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
มันก็ เออตัวตนบางอย่างของเออ
แล้ววันหนึ่งแบบ แม่แม่รู้สึกว่าความเป็นเขามันได้หายไปอะและการที่เขาจะแบบว่า
อืม
สร้างผลงาน
จะกลับไปหาศิลปะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น
ใช่
อืม
สิ่งที่
เกิดขึ้นได้นะ
เกิดขึ้นนะ
มันเข้าใจได้แหละ
เข้าใจได้
อืม
มันคือเขาอาจจะไม่ไม่ได้ไม่รักกันอะแต่ว่าเออเข้าใจ
ใช่
เส้นทางของ
อะ เออ
แต่ละคนเนาะในชีวิตมันอาจจะแบบ
ใช่ชีวิตบางอย่างความคิดอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่เหมือนกันนะเนาะ
เพราะว่าเพราะว่า react react ของพ่อรู้สึกว่าพ่อพ่อยอมรับเพราะ
เขายินดีอะ
เออเขา
แล้วพ่อก็ยินดีใน
อืม
ยินดี
ในแต่เราเราเราก็เข้าใจตัวแผ่นหมายว่าเขาอยากเขาอยากได้ได้
อืม
อืม
ครอบครัวที่สมบูรณ์ถูกไหมแต่การแม่ที่แม่เขาเลือกที่จะไปทุ่มเทกับศิลปะมากกว่าที่จะมาใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นพ่อแม่ลูกกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถูกต้องถูกต้อง ไปอะ เออ ใน ในความแพรใหม่เขาก็จะมองว่าเออมันเป็นสิ่งที่เห็นแก่ตัวซึ่งเราเข้าใจได้นะ
ใช่
เออมันมันไม่ผิดที่ที่
ที่แพรหมายจะคิดอย่างนั้นจริง
ลูกจะมองอยู่ในมุมนั้นเพราะว่า เออมันมันทำให้เขาขาดในส่วนนี้ไปจริงๆอะไรแบบเนี้ยเออนั่นเข้าใจได้อ่ะอืม
ใช่ เนาะเพราะว่าเขาก็อยู่กับพ่ออย่างเดียวเลย
ใช่
เขาไม่ได้อยู่กับแม่เลยเพราะแม่มาแต่ไปทุ่มกับศิลปะแม่เห็นแก่ตัวแม่ไม่ได้
ใช่ ใช่ เออ
ใส่ใจเขาเลยอะไร
อืม
ใช่
อย่างเงี้ย
นั่นแหละแล้วเราก็เลยชอบพายมาชอบตอนที่เขาเล่าให้ให้ปีแสงฟังอะไรเงี้ย
ใช่
ที่แบบเออมันแย่ไหมที่เขารู้สึกแบบนี้กับแม่หรือว่าพอเห็นแม่รู้สึกกำลังจะไปได้ดีแล้วเขารู้สึกไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย
ไม่ชอบ นั่นแหละ
เออมันดีมากเลย
แล้วกวีก็ตอบดีว่าไม่ไม่เออปีแสง
ปีแสง อืมปีแสงก็ตอบกลับมาได้ดีมากเลยว่าเออดีแล้วแหละที่เขาแบบ
ใช่บอกว่า แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองก็ไม่เป็นไรก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดอย่างนี้ได้
ซื่อสัตย์กับตัวเองอ่ะใช่ ต้องอืมดี
ซึ่งเราก็เข้าใจทุกมัน อี พี ได้ไม่มีแต่ความเข้าอกเข้าใจเออใช่ว่ะ
เออ
มันมันมันมีเหตุมีผล
มันใช
มันมันเป็น่เรื่องที่เข้าใจได้อ่ะ
รองรับแหละอืมใช่ทุกคน
มันเลยมันเลยรู้สึกว่ามันมันเป็น อี พี นึงที่กลมกล่อม
อืม
กลมกล่อมแล้วรู้สึกว่าเออดูแล้วดูแล้วรู้สึกรู้สึกมันเอามาตกผลึกได้นะว่าบางทีเนี่ยเราเราก็อาจจะมีความรู้สึกอะไรแบบนี้เกิดขึ้นแบบว่ารู้สึกแบบนี้รู้สึกแบบนั้น
อืม อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับพวกเราได้ทุกทุกคนนะทุกคนเราก็เลยเห็นตัวละครเราแล้วก็มามองกันดูว่าเราก็เคยเจออารมณ์แบบ
อืม
มันมีความเรียวดี
นี้อะไรอย่างเงี้ย มันมีความเรียวดีในอีพีเนี้ยอืม
อืมความเป็นมนุษย์อืม
ทุกคนจะทุกคนมันไม่ได้สมหวังกันทุกเรื่องหรอกทุกคนนึกออกไหม
ใช
ถูกต้องมันไม่ได้สมบูรณ์แบบเนาะ
่
เนาะแล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่กับช่วงเวลาว่าเวลาไหนที่มันจะอย่างบางคนอย่างเงี้ยแบบเกิดมันจะมามันก็มา
อืม อืม
เวลามันไม่มามันก็ไม่มาอะไรเงี้ยเรื่องของความบังเอิญความถูกต้องความเหมาะสมมันขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างมากมายขึ้นอยู่กับตัวเราทุ่มเทกับมันด้วยแต่บางครั้งทุ่มเทอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ผลถูกไหม
อืม หลายๆอย่างอืม อืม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 
จริง
เฮ้ยดีมากทุกคน
ยกเว้นอีน็อต
เออ
แต่ว่ามันอาจจะต้องเกิดการเติบโตและเรียนรู้หน่อยหนึ่งน็อตอะ
ใช่
รอดูก่อนอีดอก
คือเป็นคนที่แบบเห็นอะไรกูก็อยากจะพูดอะแบบไปเรื่อยอะ
เออ
<laughs> คือแบบว่าโมโหอยู่นะ
อ๋อ
คือแบบเออเป็นคนที่แบบหลาย อี พี แล้วมันโตนิดนึงลูก
คนอื่นเขาจะโตไปหมดแล้วเนี่ยเหลือมึงคนเดียวเนี่ย
นะ จริงเอาแบบอยากอยากให้มันเป็นคนแบบมีเหตุมีผลอะไรมากขึ้นนะ
เหลืออย่าอย่าโตแต่ตัวอีน็อต
เออ
คือบอกว่าตัวเองเป็นคนมีสมองแต่ว่าที่สิ่งที่มึงทำมากูงงอยู่นะ
เออ
เออ
เออไม่สมองยังไง
งงมากเลยที่บอกว่า
งงมาก
แพงเห็นมาบอกว่าเป็นเพื่อนเหนือเป็นเพื่อนค่ะ
เออ
แต่ขออันนี้เรื่องเห็นผลใดๆก็คือจบไปแล้วเรา
อืม
จบไปแล้ว
ขอพูดถึงความหวานแหววหน่อยได้ปะ
ความหวานแหววเธอ
เออ
ทุกคน
ไอหมาใหญ่มากเลยอะ
ขอ ขอจบหน่อยเดี๋ยวโอ้ย
กูเขินมากกูปวดแก้มมาก
คือแบบโห
เธอเขินมากบอกแบบปีแสงคือแบบแบบเงี้ยวหงึกมาก
เลยอะ จริงเขามีความแบบน่ารักอะแล้วเรารู้สึกว่าเออเขาเป็นคนด้วยความที่เขาเป็นคนมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันทำให้ความสัมพันธ์ดู
เออ
healthy จริงๆอย่างที่แบบพี่ดนว่าเวลาแบบที่เขาเอาเหตุผลมาคุยกันความรู้สึกต่างๆเวลาเอามาแชร์กันอะไรเงี้ย
อืม เขาเป็นคนมีเหตุผลมากๆเลย
เออน่ารักมากเป็นตัว dad จริงๆพี่แสงเป็นตัว
อืม
dad ไม่เปลี่ยนเลย
คีออนด้วยน่ารัก
เธอขี้อ้อนมาก
จริง เมาแล้วเงี้ยวเงี้ยวมาก
เมาอะไรเงี้ยว่าเขา
จะบอกว่า
เออ
กวีก็ซุ่มเป็นคนข้างรักอยู่นะ
เออวาสนา
ก็นอนมองหน้าเขาแล้วก็แบบว่าอุ๊ย
นอนมองเขาอะ เออได้มองแบบนี้ดีจังเลย
วาสนาผู้ใดเนาะโอ
เออ
หรืออะไรแบบเนี้ย
้ชื่อวาสนากูแล้วหนึ่ง
เออ
อยากมีอย่างนั้นนะแบบว่า
ดีทุกคน
โอ้ยอยากอยากให้อยากอยากพาอยากให้ก็อยากให้ปีแสงพาไปกินโอมากาเสะบ้าง
<laughs> ไปเดทไปเดท
ไปเดท
ไปเดท
เดี๋ยวไปไปกินไอ้นี่กันซูชิโร่
อะไรซูชิเหรอเออ
ซูชิโร่ ได้แค่พาเพื่อนไปก่อนตอนเนี้ย
แล้วแค่พาเพื่อนไป
เออ
อืมไม่ได้เลี้ยงด้วยนะเลี้ยงกันเลี้ยงตัวเอง
อ่ะ เออเลี้ย เลี้ยงตัวเอง
น้องกวินค่ะเรากวินค่ะ
ใช่
อะไรเป็นไร
เป็นไรอ่ะ
บอกรักน้องกวิน
เออ
แล้วแบบน้องน่ารักมากเลยคือแบบเธอ
น่ารักมากน่ารักมาก
จังหวะที่แบบว่าอ้อนแบบ
เงี้ยวมาก
เงียวมากเงียวมาก
ตัวน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน
มาก เนี่ยเลยชอบไปตอนนึงตอนที่เขาบอกว่าจะไปห้างไปซื้อโทรศัพท์อะอะไรเงี้ยก็ชอบ
เออนั่นแหละ
อุ้ยอุ้ยตอน
ชอบ
ใช่
นั้นตรงไดอะล็อกตรงนั้นดีมากเลยอะ
ดีมากที่กีบอกที่ปีแสงบอกว่าต้องคิดเยอะๆคบกันก็ต้องคิดเยอะ
ทีนี้เลยคิดเยอะเลยกลายเป็นหมาหงอยเลยสักพักหนึ่งอ่ะ
นี่เลยเออ เป็นเราเป็นเราอ่ะโอ้โทรศัพท์เสียแล้ว
ๆต้อง <laughs> กูปาอย่างนี้เลย
<laughs> เดี๋ยวบอกว่าอุ๊ยจอแตกอยู่พอดีเลยอ่ะ
จะแตก
เออ
<laughs> แย่มากพวกเราแย่มาก
แตกแล้วก็วีเอ้ยวีแสง
เออ พี่แสงบอกว่าเขาจะดูแลกาวิค่ะ
ซื้อเอง ดูแลกวีค่ะ
ค่ะนะคะนะทุกคนเออนั่นแหละน่ารักเวลาแบบเออเขาให้เหตุผลกันนั่นแหละเราชอบนะตอนจังหวะที่แบบเออเคลียร์กันว่าแบบตอนที่อยู่มหาลัยเราอะนึกออกปะ
อืม เนาะ ใช่
เออนั่นแหละมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีพอแบบคบกันเนาะจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีสถานะอะไรเงี้ยมันก็ควรจะแบบคิดมากขึ้นเนาะมันเป็น
แล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรา
เรื่อง เออแล้วเราแบบเออแล้วแบบปีแสงเขาก็ คิดได้เลยมีเหตุผลขึ้นมาเลยว่าแบบโอเคต่อไปกูจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรจะคุยกันนะมีอะไรก็จะบอกเออมีอะไรจะปรึกษากันจะไม่คิดแล้วก็ทำเลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบโอ้ยน่ารักเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอิจฉา
ใช่ จริง เห็นตัวเองแบบเขินนะมันแบบอีกอะแบบว่าอยู่หน้าผับแล้วแบบ
จริงมึง ปวดแก้ม
แบบ ขอจูบหน่อย
ขอซุปหน่อย
ปกติเกาะแต่ขวดดีโอของคน
แย่มากอีกแล้ว
อยากบอกพี่แป้งบอกพี่แป้งพี่แป้งน่าจะพาเพื่อนมาเยอะๆกว่านี้
อ๋อให้หมดแก้ว
เออ
หมดแก้วเออ
เหรอหมดแก้วหมดแก้วเอออย่างเงี้ย
เนาะสนุกมากเลยทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าในอีพีนะอีพี
อีพี หน้าจะเป็นยังไง
สิบแล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้จะจบแล้ว
เรียกเข้ามาอาบน้ำมัน
เอออ่านทำแล้วกัน
หยุดดิหยุดดิ
เออ เขาจะไปเดทกันที่สวนสยาม
เออ
ตื้อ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 
เตอเตอเตอ เตอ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 
สายลุงจัดสี
ใส่ลุเจ็ดสี
กินกินไก่ย่าง
แล้วปีแสงยืนลงมาเลยนะปีแสงยืนลงมาเลยนะไม่
แย่มาก เต้ยไม่ได้
มันมันยังมันยังมีอยู่เหรอว่าไอ้ลุงอ่ะ
มึงทำให้พี่แสงดูแย่เต้ย
นึกออกปะมันจะมีสวนสยามที่ยืนยืนแล้วก็จับมือ
จับมือ
บ้ามันยืนลงมาจากสไลด์อย่างนั้น
ใช่
เอ
ได้เหรอ
อ
ใช่
โฆษณาไม่เคยดูหรอ
ไม่มันคือการแสดงหรือว่าแบบใช้ ซี จี ป่ะมันยืนได้เหรอมึง
กูว่ามันจริงอยู่นะไม่รู้อะแต่ว่ามัน
อืม
เดี๋ยวไปหาดูเลยทุกคน
เคยมีโฆษณา
เออ
น้องอาจจะไม่ทันเพราะว่ามันนานแล้วมึง
น้องมัน
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เป็นส
สยามพาร์คซิตี้
สตีเออ
อ่าเออใช่
ไปค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปสวนสยามกันดีกว่าวันนี้เราทั้งสามคนขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจ้า
ได้ทุกคน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย
จืดจืดจืด